สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครู Sukanya nakkaeo อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ นักเรียนไปเรียนกันเลยค่ะ
สระเอีย สระเอียเป็นสระเสียงยาว สระเอียเขียนข้างหน้า ข้างบน และข้างหลังพยัญชนะ นักเรียนดูตัวอย่างสระเอียทางด้านล่างนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ การสะกดคำสระเอีย รอลิงบวกสระเอีย ลอเอีย เลีย เรามาฝึกอ่านคำประสมสระเอียกันนะคะกอไก่บวกสระเอีย กอเอีย เกีย จอจานบวกสระเอีย จอเอีย เจีย ลอลิงบวกสระเอีย รอเอีย เลีย พอพานบวกสระเอีย พอเอีย เพีย มอม้าบวกสระเอีย มอเอีย เมีย งองูบวกสระเอีย งอเอีย เงีย ปอปลาบวกสระเอีย ปอเอีย เปีย นอหนูบวกสระเอีย นอเอีย เนีย ฟอฟันบวกสระเอีย ฟอเอีย เฟีย เรามาดูตัวอย่างคำประสมสระเอียกันนะคะ เรีย อ่านว่ารอเอีย เลีย เปีย อ่านว่าปอเอีย เปีย หัวเสีย อ่านว่าหออัวหัว สอเอียเสีย หัวเสีย เปียโน อ่านว่าปอเอียเปีย นอโอโน เปียโน มาเฟีย อ่านว่ามออามา ฟอเอียเฟีย มาเฟีย งัวเงีย อ่านว่างออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย เรียน อ่านว่า รอเอียนอเรียน เปียก อ่านว่าปอเอียกอเปียก เรียง อ่านว่ารอเอียงอเรียง เสียม อ่านว่าสอเอียมอเสียม เขียง อ่านว่าขอเอียงอเขียง ตะเกียง ตออะตะกอเอียงอเกียง ตะเกียง เรามาฟังเพลงสระเอียกันนะคะเด็กๆ
เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 นะเอียเฮ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 นะเอียเฮ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 
สำหรับบทเรียนในครั้งนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ